สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิวนะครับ รถ SUV ของ Ford นะครับบางคนเรียกรถครอบครัว รถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ อะไรก็ตามนะ มันคือรุ่น Everest นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับจะเป็นตัว Everest Sport Special Edition ก็พูดง่ายๆครับ ใหม่ล่าสุดเนาะเพิ่งเปิดตัวกันในมอเตอร์โชว์นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับอ่ะมีนานี่เองนะฮะก็ตัวนี้ก็จะราคาจะสูงกว่านะครับ ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ต่างจากตัวสปอร์ตธรรมดา ตัวสปอร์ตธรรมดาเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นห้าพันเนาะนะครับ ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมา แต่ตัวนี้มีจำหน่ายสองสีก็คือสีขาวมุกกับสีบรอนซ์เงินนะครับ มีจำหน่ายแค่สองสีนะ ถ้าเกิดใครจะซื้อสีอื่นก็มันจะไม่ใช่ Official ของ Ford แล้ว มันก็จะต้องเอาไปแต่งเองนะครับ แต่อันนี้จะเป็นชุดแต่งมาจากโรงงานก๊อฟเคยรีวิวรถไปแล้วนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับปี สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองทองเนาะแต่วันนั้นตอนเราดูไปมันจะเป็นสีบรอนซ์เงินใช่ไหมครับที่ใส่ชุดแต่งมาแล้ว วันนี้เราจะมาดูกันแบบเดิมๆเนาะว่าเฮ้ยเดิมจริงๆลงมาจากโรงงานเป็นยังไงนะครับเพราะนี่เพิ่งสไลด์ลงมาเลยนะครับก็เดี๋ยวพาไปชมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เลยนะครับรถที่เรามารีวิวนะครับ New Ford Everest Sport Special Edition เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรครับ ซิงเกิลเทอร์โบเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เกียร์ออโต้ Ford ก็เล่นเป็น manual หรือบางคนเรียก semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์ได้ด้วยตัวเราเองนั่นเอง แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย ก็เหมือนที่ก็บอกนะหนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็สีขาวก็เพิ่มไปเนาะ หมื่นสองพัน นะครับ มาเดี๋ยวพาไปชมว่ามีอะไรต่างกับตัวสปอร์ตบ้าง วันนี้เราจะได้เห็นเลยนะครับอ่ะนี่ขาวมุก วันนี้ขาวมุกเนาะวันนั้นขาวมุกมันอยู่บน stand ใช่ปะก็ไม่ได้ถ่าย ก็จะได้ถ่ายแต่สีบรอนซ์เงินนะครับนี่ขาวมุกนะครับอะคริลิกครับคำว่าเอเวอเรสต์นะครับ ตัวสปอร์ตธรรมดาไม่มีอะคริลิกแล้วนะนะครับ ตัวนี้ก็จะติดเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้มันดูสปอร์ตขึ้นแหละครับพูดง่ายๆตอนมันมีแล้วรถมันก็ดูเด่นดูสปอร์ตเนาะกระจังหน้าก็เป็นสีดำเงานะครับ โลโก้ก็เป็นโครเมียมพื้นน้ำเงินนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Ford นั่นเองโลโก้ Ford นะครับ เปรียบเหมือนตาสโมสรนะนะครับสโมสร Ford ก็จะเป็นสีนี้นะนะครับรถก็พูดง่ายทุกวันนี้มีแค่ Raptor ตัวเดียวนะที่ไม่ใช่โลโก้สีนี้นะนอกนั้นรถตัวโมเดลใหม่สีนี้หมดนะฮะตัวรถมีอะไรบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับเหมือนตัวสปอร์ตกับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector ไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ที่ปัดน้ำฝนออโต้มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีนะครับ ด้านหน้าก็อยู่ใต้โลโก้หน้า ด้านหลังก็อยู่ที่ตัวคาดท้ายนะแล้วก็ด้านข้างก็อยู่ที่กระจกมองข้างสองฝั่งนะครับ เห็นปะสามร้อยหกสิบ องศานะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับคนเดิน มีระบบรักษาเลนนะครับ ตั้งสั่นเตือนหรือให้ดึงกลับเข้าเลนได้นะครับ มีควบคุมความเร็วนะครับ Cruise Control และเราก็ตั้งเป็น Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go ได้ก็คือควบคุมความเร็วแบบรักษาระยะห่างแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อพวกนี้ก็มีมาเหมือนเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวอยู่ที่ไฟตัดหมอกครับ ถ้าเราขับรถใส่เกียร์ D แล้วก็หมุนนะครับ ขับรถไปแล้วหมุน ไฟตัดหมอกก็จะติดเนี่ยครับ ชายก็เป็นสีดำ มีห่วงลากคู่หน้าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ เห็นไหม นี่ถ้าเกิดเราต่างกับมองจากข้างหน้ามุมปะทะเนาะ ก็จะมีแค่คำว่า Everest นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง นะครับ ดูด้านข้างต่างกับ ตัวเดิมยังไงนะครับ เห็นไหมเห็นแล้ว หลายท่านเห็นแล้วนะครับ ก็คือตัวล้อนะครับ ล้อของตัว Everest Sport Special Edition เนี่ยนะครับ เขาใช้ขนาดเดียวกับตัวสปอร์ตเลยนะนะครับ แต่ เขาจะมีเป็นแม็กสีดำไม่ใช่ดำเงานะ ตัวเนี้ย ถ้าเราดูตัวเก่าไอตัวโฉม ใช้คำว่าอะไรผมเรียกไม่ถูก พื้นฐานอะตัวสปอร์ตพื้นฐานอะมันจะเป็นดำเงาใช่ป่ะ ตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะเป็นดำแบบเหมือนมันๆอะเป็นดำด้านสลับดำเงาอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีขีดแดง นะครับ ก็พูดง่ายๆเอาล้อของตัว Stormtrak มาใส่ ยางก็เป็น สองห้าห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับนี่เห็นไหมนี่คืออย่างที่สอง นอกจากอะคริลิกข้างหน้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่สองที่เพิ่มขึ้นมา ส่วนตัวรถนะครับก็เป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับ เหมือนกัน แก้มเนี่ยเห็นไหมพวกนี้เหมือนเดิมเลย ตัดด้วยสีดำเงา นี่ดำเงาดำเงาเนาะ มีไฟเลี้ยว มีไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ด้านข้าง ระบบตัวรถก็จะมี เตือนจุดอับจุดบอดเนาะ ราวหลังคาก็เป็นสีดำนะครับ เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมเนี่ยแหละครับ นี่เห็นไหม เขา wrap หลังคามานะครับ นี่ wrap หลังคามา wrap มาเป็นดำด้านนะ ผมย้ำนะครับ มันคือการ wrap นะ มันไม่ใช่ทำสีนะ แต่บางคนจะบอกว่าทำสีหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ มันคือการ wrap เห็นปะก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เนาะ คาดมานะครับ แล้วด้านบนทั้งหมดนะครับ นี่ นะ แล้วก็ wrap มาเนี่ย จนถึงสปอยเลอร์นะครับ จนถึงสปอยเลอร์ นะฮะ เอ๊ะแต่ตรงเสา C เขาจะไม่ได้ wrap ปกติอะถ้าเกิดเราไปเห็นร้านนอก wrap กันอะมันจะ wrap คาดตั้งแต่ตรงนี้ใช่ปะ พวกที่แต่งนะครับก็จะ wrap คาดคือคือพูดง่ายครึ่งคันอะนะครับตามขอบไล่ตัดกลับมาแต่ตัวเนี้ยของ Ford wrap มาจะ wrap แค่ตรงนี้ ครับเห็นไหม ก็มีความต่างในสามจุดนะคือนี่เลยครับสามจุดที่ต่างกับตัวสปอร์ตธรรมดานะครับเห็นปะ นี่คือตัว Special Edition Ford เขาก็แต่งออกมาเพราะอะไรหนึ่งคือให้มันดูสปอร์ตขึ้นเพราะลูกค้าชอบเอาไป wrap กันใช่ไหมครับเขาก็เลยนี่ wrap มาจากโรงงานเลย อ่ะส่วนในตัวรถนะครับช่วงล่างด้านหลังก็เป็น One Link นะครับแล้วรถเป็น Euro Five นะครับเอเวอเรสต์เนี่ยตอนเป็น Euro Five เนี่ยต้องบอกก่อนเลยต้องเติม AdBlue เนาะเห็นปะ AdBlue นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี Signature นะครับ เนี่ยเห็นไหม ฝาท้ายไฟฟ้ามีไฟเบรกดวงที่สามมีกล้อง นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดมาพร้อมกับระบบเตือนกันชนเมื่อถอยและระบบช่วยเบรกนะครับไฟตัดหมอกหลังมีมา ก็คือสเปคของตัวสปอร์ตแหละ ด้านหลังมีตัวปรับพัดลมแอร์ด้านหลังนะครับพวกนี้เบาะหนังหมดอยู่แล้ว ไฟฟ้าคู่หน้านะครับแปดทิศทาง ไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทาง เนาะ พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับเป็น push start ที่วางแก้วเปิดฝาท้ายได้เปิดไฟตัดหมอกหน้าหลังหรี่แสงปรับไฟหน้าสูงต่ำ จอนะครับแปดนิ้ว จอกลางสิบสองนิ้วครับเป็น Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับ Ford Pass นะครับแล้วก็รองรับโทรฉุกเฉินสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยเก๊ะสองชั้นกระจกมองหลังตัดแสงมีช่องต่อ ยู เอส บี นะครับแอร์อิสระแยกซ้ายขวามี Wireless Charge เกียร์หก speed เล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับแอร์แบ็กเจ็ดใบนะมีระบบเตือนการหลับใน ก็เผื่อท่านใดสนใจนะครับอ่ะคลิปนี้ก็มาพูดถึงสเปครถรุ่นนี้ด้วยนะครับมาพูดถึงความต่างกับตัวสปอร์ตธรรมดาด้วยนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่กำลังตัดสินใจอยู่นะฮะยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ